ตรงนั้นก็แมว ตรงนู้นก็แมว ตรงนี้ก็แมว แมวเต็มไปหมดเลยค่ะ เจ้าพวกนี้คือสมาชิกแก๊งแมวไทยโบราณ ที่อยู่ในฟาร์มที่มีชื่อเก๋ๆว่า บ้านแมวไทย ในเขตบางรัก กรุงเทพมหานครค่ะ ดูแบบนี้อาจจะเป็นแค่ฟาร์มแมวธรรมดา แต่ความพิเศษของที่นี่อยู่ที่เจ้าของฟาร์ม ซึ่งเป็นคุณลุงแสนใจดีวัย 73 ปี ที่ทำหน้าที่ดูแลให้ความรัก เอาใจใส่ หรือเรียกง่ายๆก็คือทาสของเจ้านายขนปุยเหล่านี้
มาแล้วของอร่อยมาแล้วล่ะใจเย็นๆใจเย็นๆนะมาถึงแล้วโอเคถึงคิวหนูแล้วล่ะ มา กินกันเยอะๆนะลูกนะ
และนี่ก็คือคุณลุงปรีชาวัฒนา คุณลุงอารมณ์ดีดีทาสแมวรุ่นเก่า เจ้าของฉายา ลุงปรีชาแมวไทย
หมดไปอีกมื้อหนึ่ง
ชีวิตทาสแมวก็เหนื่อยแบบนี้แหละ ว่ามา
<laughs>
แต่ เอ คุณลุงคะ ฉายาลุงปรีชาแมวไทยนี่ มีที่มาที่ไปยังไงอะ
ลุง ก็คือคนที่อายุมากกว่าปกตินิดนึง
แล้วแมวไทยล่ะคะ
ก็เป็นผู้ที่สะสม แล้วก็เลี้ยงแมวไทยมาเป็นเวลามากกว่า10 ปีเนาะ เอาละตัวนี้ก็แมวไทยตัวนี้ก็แมวไทย ตัวนี้ก็แมวไทยเหมือนกัน ใช่ปะใช่ มาทางนี้สิ ตัวนี้ก็แมวไทย ตัวนี้ก็แมวไทย
เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าคุณลุงน่ารักแล้วก็เลี้ยงแต่แมวไทย
ที่เห็นทุกตัวนี้คือแมวไทย ทั้งหมด
เอ๊ะ แล้วสองตัวข้างหลังนั่นล่ะคะ เป็นแมวไทยกับเขาด้วยเหรอ
นั่นคือลอตไวเลอร์ นั่นคือลอตไวเลอร์ ไม่ใช่แมวไทย ใช่ไหม นี่แหละคือลอตไวเลอร์
ท่าทางไม่เป็นมิตรแบบนี้
ใช่ไม่ใช่
ขังไว้อย่าให้หลุดออกมาเลยนะคะ
ใช่ไหม
ว่าแต่คุณลุงคะ ถ้าแมวทุกตัวเป็นแมวไทย แล้วแมวที่คุณลุงเลี้ยงไว้จะต่างจากแมวบ้านๆแบบนี้ยังไงอะคะ
แมวไทยที่พูดถึงที่เห็นกันเมื่อกี้เนี่ยคือแมวไทยในสมุดข่อยหรือเราเรียกกันว่าแมวไทยโบราณ
แมวไทยโบราณหรือแมวไทยในสมุดข่อยที่คุณลุงพูดถึง ก็คือแมว 17 ชนิดที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยและถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อยโบราณ ว่าเป็นแมวที่เลี้ยงแล้วจะเป็นมงคลกับชีวิต มีรูปร่างสง่างาม สีสวย มีขนสั้นอ่อนนุ่มไปทั้งเรือนร่าง มาพร้อมกับความน่ารักและเสน่ห์มัดใจที่ไม่เหมือนแมวไหนๆก็คือนิสัยแบบไทยๆที่คุณลุงบอกว่า รักบ้านรักเจ้าของกินง่ายอยู่ง่ายรักอิสระแถมเฉลียวฉลาดจนบางครั้งก็อาจดูเย่อหยิ่งแบบนี้ เจ้าเหมียวทางนี้ทางนี้ ในวงการเลี้ยงและอนุรักษ์แมวไทยคุณลุงปรีชาถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะคุณผู้ชม ทั้งความรักและความรู้บอกเลยว่าแน่นสุดๆแถมคุณลุงยังเอาใจใส่น้องเหมียวทุกตัวเป็นอย่างดี ดูสิคะน่ารักน่าเลี้ยงกันทุกตัวเลย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแมวไทยตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้รู้จัก ตัวนี้คือแมวโคราช มาทางนี้เลยแมวโคราชจะเป็นแมวที่มีสีเทาทั่วตัวความสวยของแมวตัวนี้จะอยู่ที่ปลายขนเป็นสีเงินซึ่งเราเรียกกันว่าดอกเลาเขาบอกว่าใครเลี้ยงแมวตัวนี้แล้วจะมีเมตตามหานิยมสูงเหมาะกับนักแสดงเหมาะกับนักพูด
นอกจากแมวโคราชหรือแมวสีสวาดแล้ว แมวไทยโบราณที่คุณลุงเลี้ยงไว้ในฟาร์ม ยังมีอีก4สายพันธุ์นะคะ มีน้องแมววิเชียรมาศ
วิเชียรมาศโดดเด่นที่สุดในแมวไทยโบราณมีมากกว่า1สีในตัว9จุดเข้มและมีตาเป็นสีฟ้า
แมวขาวมณี
นี่คือขาวมณี แมวที่มีขนสีขาวทั่วตัว ตัวนี้จะมีความพิเศษนิดนึงคือเป็นแมวที่มีตาสองสี
แมวสุภลักษณ์
แมวสุภลักษณ์จะมีขนเป็นสีทองแดงทั่วตัว ตาเป็นสีเหลืองอำพันนี่ก็เหมาะกับอาชีพที่รับราชการ
และแมวสุดท้อง น้องสุดท้าย น้องแมวโกนจา แมวที่มีขนสีดำสนิทตลอดตัว ตัวนี้
โกนจาจะเป็นแมวที่มีขนสีดำทุกเส้นเป็นแมวมงคลที่น้อยคนจะรู้จัก แมวไทยโบราณจะถูกแยกด้วยสี มักจะมีสีขนเป็นสีเดียวทั่วตัว
เอ๊ว่าแต่มองไปทางไหนก็มีแต่แมว แมว แมวแบบนี้ คุณลุงเลี้ยงแมวไว้กี่ตัวกันล่ะคะเนี่ย
เกิน70ตัวครับ
ฮะ70 ตัว และถ้าดูดีๆ ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะคะ อีกด้านของบ้านก็ยังมีแมวอยู่ในกรงอีกหลายตัว ทั้งแม่แมว พ่อแมว ลูกแมว และแมวปลดระวางที่รวมไปถึงน้องแมวจร ที่คุณลุงเก็บมาเลี้ยงตัวนี้
นี่คือมณีแดง มณีแดงเป็นแมวที่ผมได้มาจากร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เป็นแมวดำที่หลายคนมองข้ามคิดว่าเขาคือแมวจรทั่วๆไป แต่ผมมองว่าเขาคือโกนจาครับ
แล้วเลี้ยงเยอะขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าคุณลุงเลี้ยงทั้งหมดนี่คนเดียวว่า
3คนครับ
3 คนกับแมวทั้งหมดนี่นะเหรอคะ
ถูกต้องเราดูแลกันแค่3คนซึ่งเราจะเรียกกันว่าเราเป็นทาสแมวก็ได้ มันไม่มีใครที่จะเบรกใครได้อีกแล้วเพราะว่ามันตกมันอยู่ในภาวะเช่นนี้แล้ว
แต่แมวที่คุณลุงเลี้ยงไว้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะคุณผู้ชม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในกรงใหญ่เนาะ ว่าแมวตรงนี้เป็นแมวอะไรอยู่กันอย่างไร ในห้องนี้จะมีแมวอยู่ประมาณ15ตัว
เมียวเมียวเมียว ตัวนี้น่ารักจังเลยค่ะคุณลุง
ในห้องนี้จะมีความแตกต่างกับแมวที่เราดูกันเมื่อกี้นี้
แล้วความแตกต่างที่ว่ามันคืออะไรเหรอคะ
ทั้ง15ตัวนี้เป็นแมวเพศเมียทั้งหมดครับ
จริงด้วยค่ะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ที่ไม่มีตัวผู้เพราะว่าถ้าเอาแมวตัวผู้เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการทะเลาะกัน ตัวผู้นี่รวมกันไม่ได้เลย อันนี้คือปัญหาใหญ่ของการเลี้ยงแมวเพศเมียหลายๆตัวอยู่ในที่เดียวกัน
สำหรับการนำแมวตัวผู้เข้ามาอยู่รวมกันนะครับโดยเฉพาะแมวตัวผู้ที่ยังไม่ทำหมันเนี่ยแน่นอนว่าน้องแมวยังมีฮอร์โมนเพศอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเกิด ความก้าวร้าวระหว่างกันได้ โดยทั่วไปครับเราจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าคุณลุงปรีชาไม่ได้อยากให้น้องแมวมีลูกแล้วนะครับแนะนำให้ทำหมันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าการทำหมันครับมีข้อดีหลายอย่างนะฮะก็คือช่วยลดเรื่องของอัตราการเกิดโรคของระบบสืบพันธุ์ได้ แล้วก็ช่วยลดพฤติกรรมบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศลงไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ
ในสมาชิกแมวเหมียว เจ้าวิเชียรมาศตัวนี้ ถือเป็นหนึ่งในแมวตัวโปรดของคุณลุงเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะเป็นลูกของแมวไทยตัวแรกที่คุณลุงเลี้ยงเมื่อ 14 ปีก่อน และยังเป็นแมวที่คุณลุงประคบประหงมเลี้ยงดูมาตั้งแต่วันแรก ที่เขาเกิดที่บ้านหลังนี้เลย
แองจี้เกิดมาต่างจากแมวอื่นตรงที่เขามี3ขาและเราคิดว่าเขาไม่น่าจะรอดในเมื่อเขารอดขึ้นมาเขาคือนางฟ้าของเราละ แองจี้เป็นลูกของบุษบาบุษบาเป็นวิเชียรมาศ generation แรกในบ้านผมนะแต่ถ้าจะย้อนกลับไปนิดนึงตัวที่ผมเริ่มเลี้ยงทีแรกเลยเนี่ย เป็นแมวจร ที่เริ่มเลี้ยงครั้งแรกเลยเนี่ยเพราะแมวจรมันเดินเข้ามาเนี่ยแล้วมันมาล้มลงที่หลังเท้าผมในขณะที่ผมเดินออกจากห้องน้ำในบ้านนี่แหละ ความรักแมวเกิดขึ้นอย่างตรงนี้แล้วมันก็มาต่อยอดตรงที่ว่าผมไปเลือกเลี้ยงแมวไทยแท้โบราณเอาเข้ามาอยู่ในความครอบครอง ทำไมต้องหลบด้วยล่ะไอ้ขาหลังอ่ะ ไม่อยากให้ใครก็เห็นใช่ป่ะ ใช่ไหม
นางฟ้าตัวนี้เขาเป็นเด็กขี้อายเหรอคะคุณลุง
อายเหรอ อย่างที่เราเห็นอย่างเนี้ยเขาเป็นแมวที่จะว่าซนก็ไม่ซน ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็ ไม่ทำลายข้าวของในแม้แต่ชิ้นเดียวก็ยังมีความเป็นแองจี้มาตั้งแต่เล็กจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นเขาว่าเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างจะ สุภาพสุขุมใช่ไหม ใช่
อภิสิทธิ์ของการเป็นแมวในแก๊งตัวโปรดก็คือ การได้อยู่บนตักอุ่นๆของคุณลุงแบบนี้ค่ะ นอกจากแองจี้แล้ว คุณลุงบอกว่าแก๊งนี้ยังมีสมาชิกเป็นสร้อยแสนดี พี่สาวของแองจี้ และลูกแมววัยกำลังซนอีก4ตัว ที่คุณลุงก็รักและห่วงมาก ถึงขนาดต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
ใกล้ชิดที่ว่านี่ใกล้ชิดขนาดไหนคะ
กิน นอนด้วยกัน <laughs> นอนด้วยกันแย่งกันกิน แย่งกันกินใช่ป่ะ ใช่
แล้วทำไมแองจี้เขาถึงไม่ได้มาอยู่กับตัวอื่นล่ะคะ
แองจี้ไม่ถูกกับแสนดีถ้าอยู่ปนกันเมื่อไหร่ก็จะมีเรื่องทุกทีเลย อดีตเคยร้ายกาจมาก
แม้ ถ้าจะซนขนาดนี้ น่าจะเรียกว่าแก๊งตัวป่วนมากกว่านะคะ
<laughs> ซนแน่ๆอยู่แล้วไอ้เรื่องความซนของลูกแมว แล้วใครจะเช็ดปากให้เนี่ยกินกันแบบนี้แล้วใครจะเช็ดปากให้
คุณลุงบอกว่า นี่ยังจิ๊บจิ๊บนะคะ เฮ้อเห็นแล้วปวดหัวแทน ทำไมลูกแมวถึงซนแบบนี้ล่ะคะคุณหมอ
ทำไมลูกแมวถึงซนนะครับจริงๆแล้วครับลูกแมวนะฮะจะมีช่วงพัฒนาการหลากหลายช่วงพัฒนาการนะครับโดยมีช่วงหนึ่งครับที่เราจะเรียกว่าเป็นช่วงเข้าสังคมของลูกแมวนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2-7 สัปดาห์โดยเฉลี่ยนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ลูกแมวซนมากๆเลยครับแล้วก็จะพยายามเข้าไปสำรวจสิ่งต่างๆที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลองทำทุกอย่างจะลองเล่นทุกอย่างจะลองจับทุกอย่างจะลองแตะทุกอย่างเลยตรงนี้ครับของเล่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับการเล่นตรงนี้ครับจะช่วยทำให้แมวเนี่ยพัฒนาทักษะในทั้งทางด้านร่างกายแล้วก็ทางด้านจิตใจของเขาได้โดยของเล่นที่สามารถใช้ได้ครับเช่นไม้ตกแมวนะฮะอันนี้เป็นของเล่นที่ดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นการเล่นที่มีระยะห่างระหว่างเรากับแมวเนาะโอกาสที่แมวจะมากัดหรือมาข่วนโดนเราก็จะลดลงนะครับ
เราจะนอนแล้วถูกกวนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะวันเวลาที่เรานอนแมวมักจะตื่นในช่วงนั้นนี่แหละครับเป็นความซนแต่ทำยังไงได้เนาะมันรักไปแล้วจะซนยังไงก็ไม่ว่ากัน
แล้วรักขนาดนี้คุณลุงทาสแมวต้องดูแลเขายังไงบ้างอะคะ
เริ่มต้นก็คือทำความสะอาดกรงแมว จากนั้นเองก็ไปดูเรื่องของอาหาร ต้องเติมไหมขาดไหม น้ำต้องเปลี่ยนทุกวัน เอาละอันนี้เปลี่ยนน้ำให้ไมเคิลนะ อาหารพิเศษ ดีอย่างไร ทูบชอบไหม ชอบมั้ยป่ะ จะให้พ่อล้างจานให้ด้วยป่ะหรือจะล้างเอง จะไม่ให้เหลือเลยใช่ป่ะ
ท่าทางอร่อยจัง วันนี้ให้เด็กๆกินอะไรเหรอคะ
เป็นเนื้อปลาล้วนๆครับ ปกติแล้วเราจะเอาปลาเป็นตัวเอามาต้มแล้วมาฉีกเนื้อให้กินเป็นการเสริมโปรตีนให้กับแมว จะเป็นที่ชอบใจของแมวทุกตัวมันจะเป็นต่างไปจากอาหารที่เขาได้กินอยู่ ชอบไหม <laughs> จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพแมวละ อันนี้มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำทุกวัน เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะขยับตัวนิดนึงขยับตัวนิดนึงเอาละเก็บเข้าที่นะ มา เอาละเรียบร้อยละหนึ่งกรงผ่านไป
ยังเหลืออีกเยอะขนาดนี้ ไม่ต้องทำทุกกรงไม่ได้เหรอคะคุณลุง
เป็นความจำเป็น สำหรับเรื่องการทำความสะอาด มันจะมีปัญหากับบ้านข้างเคียงครับถ้าเรายิ่งเลี้ยงแมวมากตัว ในลักษณะที่ว่าเราถ้าจะเป็นฟาร์มแมวเนี่ยยิ่ง เรื่องความสะอาด ในเรื่องของเสียงและกลิ่นเป็นเรื่องที่เราจะต้องควบคุมให้ได้ ถ้าจะว่าเหนื่อยมันก็ไม่เหนื่อยนะครับถ้าเราจะมองในมุมบวกมันคือการออกกำลังกายเราดีๆนี่เองครับ
แม้อาชีพการทำฟาร์มแมว อาจจะดูเหนื่อยสำหรับคนวัยเกษียณ แต่สำหรับคุณลุงปรีชาแล้ว การทำอาชีพนี้คือความสุขอย่างหนึ่ง ที่ทำให้คุณลุงยังสดใสแข็งแรง และทำให้มีรายได้เลี้ยงตัวเองอย่างสบาย แบบไม่ต้องพึ่งพาใครเลยค่ะ
ในช่วงเกษียณเนี่ยนะคือสำหรับผมเนี่ยผมเกษียณอายุ 55 ไม่ใช่ 60 เหมือนคนอื่นเพราะผมรับ ทำงานกับบริษัทเอกชนเมื่อออกมาเนี่ยผมมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกอินเทอร์เน็ตผมเริ่มเอาจากการค้าเล็กๆโดยการเอาของใช้ที่ผมมีอยู่ในตัว ก็คือทรายแมวอาหารแมวเนี่ยเอาขึ้นไปขายในเมื่อมันขายได้แล้วทำไมลูกแมวผมจะขายไม่ได้ล่ะ อย่าคิดว่าในช่วงอายุที่ไปช่วงปลายแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นคนแก่ที่อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ อย่าทำให้สมองที่เราเคย ปราดเปรื่องเนี่ยให้มันหดหายไป เราต้องทำแล้วสิ่งแรกที่อยากจะให้สำเร็จก็คือเลี้ยงตัวเองให้ได้ไม่ต้องพึ่งพาหรือหวังว่าเราจะต้องไปพึ่งลูกคนนั้นพึ่งลูกคนนี้เราจะไม่ต้องเสียใจอีกเลย ถ้าเขาไม่ให้เราล่ะเราก็จะเสียใจแต่ถ้าเราไม่คิดจะพึ่งเขาเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเราเอง และไม่ต้องเสียใจด้วย
ถึงตอนนี้ก็เป็นเวลากว่า 15 ปีแล้วนะคะ ที่บ้านแมวไทยบางรักของคุณลุงปรีชา ได้โลดแล่นอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต และประสบความสำเร็จแบบที่ตั้งใจไว้ ซึ่งผลตอบแทนที่ได้กลับมา คุณลุงก็ไม่เคยเก็บไว้กับตัวคนเดียว แต่ยังนำมาแบ่งปันสร้างเป็นความสุขให้กับคนรอบๆตัว ผ่านโครงการต่างๆ ที่คุณลุงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง เช่น โครงการฉีดวัคซีนและทำหมันแมว รวมไปถึงการพาเด็กๆในฟาร์มไปทำความดี ต่อชีวิตให้กับเพื่อนร่วมสายพันธุ์ที่กำลังเดือดร้อนด้วยค่ะ
ก็จะมีหลายหลายกรณีที่เขายกมือขอความช่วยเหลือขาดอาหารแมวเรามีเราให้เขานะ อีกส่วนหนึ่งที่ทำเป็นประจำทำบ่อยๆก็คือการทำหมันแมว อันนี้ผมถือว่าเป็นการควบคุมจำนวนแมวจรให้เกิดน้อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แมวจรที่ผมพูดถึงนี่นะคือแมวโรงเรียนแมวโรงอาหารแมวตลาด แมววัดอย่างเงี้ยผมเรียกแมวจรเพราะฉะนั้นแมวเหล่านี้เกิดมาเนี่ยคือหนึ่ง ความปลอดภัยของลูกๆที่เกิดมามันก็น้อยอยู่แล้วเขาไม่ควรจะอยู่ในสภาพอย่างนั้นที่มากตัวถ้าทำหมันได้ผมก็อยากจะให้เขาอยากทำหมันเขาเพราะว่ามันจะลดภาระคนรอบด้านเลยเอาอย่างนี้ดีกว่ามันไม่ใช่มีคนรักแมวทุกคน คนที่เกลียดแมวก็มี ถูกเขาตีล่ะถูกเขาเตะถูกเขาไล่ตี เยอะไป บาดแผลที่เกิดขึ้นผมก็เคยเห็น ไม่อยากให้มันเกิดอย่างนั้น ตัวนี้ชื่อพัดพงศ์นะครับ ที่เขามีความสามารถในการบริจาคเลือดให้กับแมวที่เดือดร้อน วันที่ความเดือดร้อนนี้ มาถึงผมเขาจะถูกพิจารณาเป็นตัวแรกเพื่อเอาไป ให้เลือดกับแมวที่เดือดร้อน ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแมวที่เคยเป็นพ่อแมวในบ้านเราแต่เราปลดระวางเขาแล้วแล้วก็ทำหมันสุขภาพเขาดีพร้อมที่จะไปช่วย แมวที่เดือดร้อนวันที่ แมวอีกหลายตัวต้องการเลือด
วันนี้เราไปไหนนะลุง
วัดทองนพคุณครับ
เราไปทำอะไรครับ
เอาอาหารไป ให้กับแมว ที่พระท่านเลี้ยงเอาไว้แมวที่พระท่านดูแลอยู่อ่ะ มันก็เป็นภาระที่หนักพอสมควรนะ ผมได้ อาหารแมวมาถวายท่าน มาลูกแกช่วยพ่อขยับนิดนึง เอาไว้ที่ไหนดีฮะข้างในเลย ครับ ไปดูสิเราไม่เคยรู้จักกันเลยใช่ป่ะ หืม ก็รู้สึกดีที่เราได้ดูแล แมวที่เดือดร้อน นะครับ ยังไงเขาก็ยังเป็นแมวไทยที่เรารู้จักกันอยู่ความรู้สึกดีๆมันจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่เรา ได้มีโอกาสได้มาดูแลแมวตรงนี้นะครับ ความสุขที่เราได้จากแมว จริงๆแล้วเราได้จากเขาเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงแล้วล่ะ วันเวลาที่เราได้สัมผัสเขาหรือเราอารมณ์เสียมาจากไหนก็แล้วแต่พอเรากลับเข้าบ้านแล้วเราไปเจอ ไอ้ความซนความน่ารักอะไรของแมวเนี่ยผมถือว่ามันทำให้เราสงบลงได้นะ มันทำให้เรา ความโกรธความฉุนเฉียวผมว่ามันลดลงอ่ะ
จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงอ่ะไม่ว่าจะกับใครกับวัยใดอย่างเงี้ยค่ะพี่เก๋มองว่าเขาช่วยบำบัดได้จริงๆไม่ว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขาอาจจะมีเซนส์ทางด้านนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเวลาที่เราเหนื่อยเรารู้สึกว่าแบบเราต้องการกำลังใจอย่างเงี้ย เขาก็จะมา แล้วยิ่งแบบอย่างในวัยเกษียณของพ่อเงี้ย เขาไม่ได้ทำอะไรแล้วอะเราก็แบบมีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้อยากให้เขาว่างเงี้ย คือด้วยความที่แมวอ่ะ เป็นสัตว์ที่ใกล้ชิดกับคน เขาก็จะอยู่ใกล้ๆใกล้ๆนัวเนียกับเราอย่างเงี้ยคือมันเหมือนกับว่ามันเป็นความอุ่นใจอะอย่างในเวลาที่พี่ออกไปทำงานนอกบ้านอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้ว่าแบบยังไงพ่อก็ไม่เหงาอะยังไงก็ยังแบบ มีเรื่องให้ต้องทำให้ต้องวุ่นวายกับพวกตัวป่วนพวกนี้อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคุณลุงปรีชาในวัย 73 ปี ในเวลานี้คงไม่มีอะไรจะสุขใจไปกว่า การได้อยู่กับครอบครัวและเจ้าตัวแสบ และทำงานที่สร้างทั้งรายได้ ความภูมิใจ แถมยังได้อนุรักษ์แมวไทยไปในตัว นี่แหละค่ะ เคล็ดลับความสุขของคุณลุงทาสแมว วันนี้พวกเราต้องขอลาไปก่อน พบกับตัวโปรดตัวป่วนได้ใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย